Pep Guardiola ยืนยันอยู่คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้า Pep Guardiola ผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันยังไม่ย้ายไปไหนอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าจนครบสัญญาแต่ก็แอบเปรยๆอาจจะตัดสินใจลาทีมเมื่อสัญญาหมดลง ผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสาม ปีเพิ่งจะพาทีมสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นสโมสรแรกที่ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ ฤดูกาลติดต่อกันหลังเปิดบ้านเอาชนะขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ในเกมนัดสุดท้ายในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอนาคตของ Pep Guardiola ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามมาตลอดจากการที่เขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับการทำงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและสัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมายืนยันว่าจะอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน ความจริงแล้วผมก็อยู่ใกล้กับการบอกลามากกว่าการอยู่ต่อแล้วนี่ก็ แปด ปีแล้วกำลังเข้าสู่ปีที่ เก้า แต่ตอนนี้ความรู้สึกของผมคือต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลหน้า เป๊ปกล่าว เราได้พูดคุยกันในสโมสรและใช่ผมเลือกที่จะอยู่ต่อ แต่ในระหว่างฤดูกาลเรายังมีเวลาที่จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตและจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งนี้ภารกิจของ Pep Guardiola กับแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ยังไม่เสร็จสิ้นพวกเขามีคิวลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่จะพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่สนามเวมบลีย์ในมหานครลอนดอน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเม้นมาพูดคุยกันได้นะ